มองกล้องให้หน่อยเด้อ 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 ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ คือพ้อหนองน้ำเนาะบาดนี้ หนองอิหยังล่ะเฮ้ยนี่เฮ้ย จัก
กันน้ำ
ชูมือใส่กล้องหน่อย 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 ชูมือใส่กล้องหน่อยครับ นี่นะครับ ครูบาอาจารย์ที่เดินธรรมยาตรานะครับ มีบางรูปนะครับ ขึ้นรถนะครับ ถ่ายภาพนะครับเนี่ย โอ้ ผ่านหนองน้ำนะครับเนี่ย ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเนี่ย ไม่รู้หนองน้ำอะไรนะครับเนี่ย ชูมือหน่อยครับ ชูมือหน่อยครับ นี่ ชูมือหน่อยครับ หันหน้ามามองกล้องหน่อยครับ ชูมือหน่อยครับ ชูมือหน่อยครับ นี่นะครับ นี่อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์นี่นะครับ เดินให้นะครับ ผ่านหนองน้ำนะครับ ไม่รู้หนองน้ำอะไรนะครับนี่ หันหน้ามองกล้องหน่อยครับ <laughs> หันหน้ามามองกล้องหน่อยครับ หันหน้ามามองกล้องหน่อยครับนี่ หันหน้ามองกล้องหน่อยครับนี่ เก็บคนละ 200 เด้อนี่เด้อ เก็บคนละ 200 ค่าถ่ายภาพนะครับนี่ <laughs> หันหน้ามองกล้องหน่อยครับ นะครับ ทีมงานธรรมยาตรานะครับ เดินมุ่งหน้าไปโน่นนะครับ วัดป่าพนมทุ่งนะครับ อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะครับ มากับกองเสบียงนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คณะธรรมยาตรานะครับ เดินมุ่งหน้าไปวัดป่าพนมทุ่งนะครับ อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะครับ ระยะทางพิสูจน์ม้านะครับ กาลเวลาพิสูจน์ผู้คนนะครับนี่ จะรู้ว่ารูปไหนหนุ่มไม่หนุ่มก็ตอนนี้นะครับนี่ <laughs> บางรูปก็นั่งรถมาถ่ายภาพโดยตรงนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ โอ้ย ข้ามมาทางนี้ดีกว่านะครับนี่ เด้อนะครับ ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับ เดินธรรมยาตรานะครับ นะครับ พระหนุ่มนะครับ เดินออกมานี่นะครับนี่ <laughs> นะครับ วัดเก่าบ่อส่งเข้าประกวดนะครับนี่ <laughs> มีรถเสบียงน้ำปานะนะครับ รออยู่ด้านหน้านู่นนะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระอาจารย์มหาองค์อาจอาสโพนะครับ เป็นหัวหน้านะครับ พระหนุ่มนะครับ เปรียญธรรม 7 ประโยคว่าที่นะครับนี่ พระอาจารย์วาทิตนะครับ นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่หน้าตาดีที่สุดนะครับนี่ พระอาจารย์วีนะครับนี่ <laughs> หลวงพ่อวีนะครับ เลยไม่อยากมาเลยนะครับ ดักกล้องรอนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์ผู้มีพละกำลังเรี่ยวแรงนะครับ ออกเดินธรรมยาตรานะครับ มีรถน้ำปานะนะครับ ไว้ให้บริการนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ นะครับ เพิ่งจะได้ไม่กี่กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าระยะทางนั้นเกือบ 50 กิโลเมตรนะครับ เดินไปวัดป่าพนมทุ่ง อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะครับนี่ เก็บคนละ 200 เด้อ ค่าถ่ายภาพเด้อ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ครูบาอาจารย์นะครับ ทีมธรรมยาตรานะครับนี่ เด้อนะครับ ยังเหลือทางอยู่แสนไกลนะครับ ประมาณอีก 40 กิโลเมตรนะครับ กว่าจะถึงนะครับนี่ แม่ขาวแม่ชีอดทนเหลือเกินนะครับนี่ มีแต่คนแข็งแรงทั้งนั้นนะครับ บางส่วนก็ <laughs> รับประทานน้ำอยู่นู่นนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อนะครับ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์ผู้คนนะครับ <laughs> มาตามเรี่ยวแรงและกำลังนะครับ <laughs> นะครับ ทีมงานหลวงพ่อพลนะครับนี่ <laughs> สาธุอนุโมทนา ขอให้ถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพนะครับ แข็งแรงแข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อ ถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านทุกคนเด้อนะครับนี่ แม่ขาวแม่ชีและญาติโยมนะครับ นะครับ ขบวนสุดท้ายนะครับนี่ <laughs> ขบวนสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ยังเหลืออีกไกลอยู่นะครับนี่ ขอให้ผ่านถึงจุดหมายทุกท่านทุกคนเด้อนะครับ โอ้ ว่ามันขึ้นรถไปแล้วนะครับ ยังใจสู้อยู่นะครับนี่ สาธุ สาธุ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อนะครับ เจ้าของร้านปาท่องโก๋นะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึงจุดหมายที่จะฉันเพลข้างหน้าแล้วนะครับนี่ นะครับ เดินตามท้ายญาติโยมนี่นะครับนี่ เดิน โยมพาเดินนะครับ ไม่ใช่ <laughs> นี่นะครับนี่ อาศัยพระอาจารย์สันติชัยนี่นะครับนี่ ประคองพอให้ถึงจุดหมายนะครับ เด้อ ไม่รู้ว่าได้กี่กิโลแล้วนะครับนี่ เดินไปวัดป่าพนมทุ่งนะครับ อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะครับ เพิ่งจะถึงบ้านโพน โพนหยังครับ เพื่อบ้านโพนงามนะครับนี่ ไม่รู้ตรงไหนโพนงามนะครับนี่ โอ้ เหมือนไกลเหลือเกินนะครับ เหมือนเดินมาแล้ว 200 กิโลเมตรเลยนะครับนี่ นะครับนี่ อาศัยญาติโยมนะครับ เดินช้าๆ เป็นเพื่อนนะครับนี่ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาถึงจุดหมายที่จะฉันภัตตาหารเพลแล้วนะครับ ปีนี้อายุมากเหลือเกินนะครับ เดินมานี่ใจแทบขาดเลยนะครับ มาถึงนะครับนี่ เห็นหน้าทิดแววนี่เหลือเท่ามดนี่นะครับนี่ เด้อนะครับ หมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะครับนี่ นะครับ ทีมงานน้ำปานะไม่รู้มีน้ำอะไรบ้างนะครับนี่
มีน้ำส้มน้ำหวานบ่
ป๊าดนะครับนี่ นี่นะครับ ญาติโยมเตรียมภัตตาหารไว้ถวายนะครับนี่ ไม่รู้ว่าเป็นภัตตาหารอะไรบ้างนี่ เอาบ้านใดนี่เฮ้ยนี่เฮ้ย บ้านพนมบ่ สาธุอนุโมทนาขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมนำภัตตาหารมาต้อนรับคณะธรรมยาตรานะครับ ครูบาอาจารย์ก็ฉันเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตาเมตตา เดินทางมาต้อนรับคณะธรรมยาตราด้วยนะครับนี่ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ นะครับ พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ เจ้าคณะอำเภอศรีสงครามนะครับ เป็นประมุขประธานนำพาลูกศิษย์ลูกหา ทั้งพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ เดินธรรมยาตรามานะครับนี่
เดี๋ยวมากราบหลวงตากันได้เด้อ ครูบาอาจารย์ทุกรูป
นะครับ กราบพระเดชพระคุณหลวงตาก่อนค่อยจะได้ออกเดินทางนะครับนี่
รวมกันชาร์จแบต มากราบหลวงตา เอากำลังใจ
เอาตรงนี้เลยบ่ครับ
วิริยะบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงตาด้วยนะครับ
นี่นะครับ ครูบาอาจารย์ที่เดินธรรมยาตราด้วยกันนะครับ หลังจากฉันภัตตาหารเพลเสร็จนะครับ เด้อ ก็จะได้เตรียมตัวเดินทางต่อนะครับนี่
เดินนะครับ วันนี้จะเดิน จะเดิน
เท้าแตกเบิดมื้อนี้
เป็นอาจารย์
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คณะธรรมยาตรานะครับ หลังจากฉันภัตตาหารเพลนะครับ เพิ่มพลังเสร็จเรียบร้อยจะได้เดินทางแล้วนะครับเนี่ย นะครับ หัวหน้าทีมไม่รู้อยู่ไหนนะครับเนี่ย เด้อ ฉันภัตตาหารเพลเสร็จมีพละกำลังเรี่ยวแรงนะครับ ได้โภชนาหารจากญาติโยมที่ถวายมานะครับ ก็จะเดินมุ่งหน้าไปวัดป่าพนมทุ่งนะครับ ได้ยินระยะทางบอกว่าเหลืออีก 30 กิโลนะครับ <laughs> 50 กิโลเพิ่งจะหมดไป 20 กว่ากิโลนะครับ เหลืออีก 30 กิโลเมตรนะครับนี่ ประชาสัมพันธ์ถึงพระอาจารย์ไพรัช ชินวโรนะครับ เตรียมรถไว้ด้วยนะครับ รถพยาบาลนะครับ ออกได้บ่เนาะบาดนี้เนาะ นี่นะครับ ครูบาอาจารย์ที่เดินด้วยกันนะครับ ทั้งครูบาอาจารย์ทั้งญาติโยมนะครับ ตอนแรกนี่ไปพร้อมกันอยู่นะครับ แต่พอนานไปนี่ผู้มีกำลังนี่ทิ้งไกลเหลือเกินนะครับ อันดูแลผู้เฒ่านี่เด้อ ผู้เฒ่าย่างบ่ได้ไวปานใดเด้อนะครับ ใครทิ้งเพื่อนไว้ด้านหลังจะถูกทิ้งทุกภพทุกชาติเด้อ นะครับ ใครทิ้งคนอื่นไว้ด้านหลังนี่จะถูกทิ้งทุกภพทุกชาตินะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพคณะธรรมยาตรานะครับนี่
ไม่รู้ ไม่เห็น
พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ เจ้าคณะอำเภอศรีสงครามนะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหาเดินธรรมยาตรานะครับ ตอนแรกๆก็จะเดินช้าๆแบบนี้นะครับ แต่พอต่อไปแล้วทิ้งกันเลยนะครับนี่ นะครับ วิ่งตามยังไงก็ไม่ทันนะครับ เด้อนะครับ มีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงวัยนะครับ เดินตามหลังมานะครับ ขอความเมตตาครูบาอาจารย์อย่าเดินเร็วมากเกินไปนะครับ มันทรมานผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ นะครับ ทิ้งกันห่างนะครับ เป็นกิโลเลยนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นู่นนะครับนี่นะครับ มีเทพบุตรสุดหล่อคนหนึ่งนะครับ นี่มาพร้อมกับคณะนี่นะครับนี่ <laughs> นู่นนะครับ มุ่งหน้าไปวัดป่าพนมทุ่งนะครับ อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะครับ พระอาจารย์วิเศษวิเศษโสนะครับนี่ พระอาจารย์มหาสันติชัยนะครับนี่ สัมภาระต่างๆขนขึ้นรถหมดแล้วนะครับ กับผมอาตมาภาพนะครับ เดี๋ยวเหลือโทรศัพท์ไว้เครื่องเดียวนะครับ พอได้ถ่ายภาพครูบาอาจารย์เดินธรรมยาตรานะครับนี่ โอ้ นี่รถกองเสบียงนะครับนี่